สวัสดี มื้อนี้มาพบกับตุดตู่ปลาคราฟอีกแล้วเนาะ
รุดน้ำแม่บอกเบ็ดมาแล้ว
ส้มตำส้มตำ ดูหงดูทาคือเก่าอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะบ่แซด
แม่นแม่นแม่น
มากินได้มั้ย
พากันหิวข้าวไอ้น้องเฮาบัดนี้
แซ่บบ่บ่าวซีดา
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่บ่าวบุญมา
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่บ่าวมนุสิง
อืมใช่ใช่ใช่
แซ่บบ่อันน่ะบ่าวกิโต
บ่ไหวเลย
แซ่บแซ่บ
บ่าวคำละ
มันก็สุดยอดเลยแล้ว
อืม
ยามาหาเพิ่นปิ้งนะ เผา
โอ้จูดเลยได้
เผา
โอ้ดอก อ้าวเห็นบ่ไปกินปลาอยู่ตอนอยู่ลีเห็นบ่
อืม
เออ
ป้าน่ะ
ปลามันดับข้าว
มามามานี่นี่นี่
ยามาหา
เผาฮอนดอกได้นี่ไหน เมื่อเราเผาปลา
ถึงจะแก่โทษเนาะ
พอกระเทินนะ
เห็นบ่แกล้งไผแกล้งมันเนาะ แกล้งเฮาไง
เอาแกงหน้าโต๊ะเลยเนี่ย แกงแกงมหาอำนาจเราใหญ่หรือไร
อืม
ติดต่อประตูแถวนั้นบ่ได้เรื่องบ่ทุกก็ได้ของเฮาได้
อืม
กินปีนี้นะบ่ได้กินปีหน้าเลย
แบ็คแบ็คกราวด์ใหญ่ของเขาเนาะ
นี่เบิ่งเอาเด้อนี่สุกแล้วทางเป็ดดำๆหน่อยนึง แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย สิไปกินน้ำข่อยเรากินผู้เดียว
เห็นบ่
โอ้เผ็ดเด้นี่
อิ่มน้ำสำราญเนาะแก่ง
เรายาปลาแป้งเนาะ
เอาเลย
เก่งหน้าโต๊ะจังวะ
จะดีหลายคือเขาว่า
บ่มีไหมเฮาก็พริกเมื่อกี้นี่
อืม มาเด้อมาเด้อ ไผกำลังกินข้าวอยู่เนาะแซ่บๆนำกัน
ตอนยังน้อยก็ยังว่ากินอยู่เด้มันเป็นยังอยู่นี่
ต้องทายตอนขุดดินน้ำไหนกินแล้วก็ดี แบบว่า ตอนแบบว่า เป็นดินสมดุงสมทางเนาะ จะไม่จะคู่กับแพ้ออกต้นยันโยมไปแล้ววะ
แพ้วะ
<laughs> ทางทางนี่แล้ววะ
เดี๋ยวมันสิพัฒนาเนาะ ไม่ได้บานุซิงเพชรบ่
แซ่บแซ่บแซ่บบ่เผ็ดปานใด
แต่ว่ามึงชิมแกมันนำเนาะ
อืม
บ้านนุ่งผูกกับไว้แล้วตอนนี้
บอกไปเอาบักถิน กับบักกะถินอะไรนี่ โอ้ย หิวข้าวบ่
เนี่ยผมท้อง
แซ่บอยู่บ่ปลาแดกจะแซ่บเนาะใครว่าปลาแดกใครก็ว่าปลาแดกแซ่บนะ
สงกรานต์สงกรานต์ สงกรานต์เปล่า
แซ่บนี่ตำนี่ได้เรื่องบ่
เนาะเรื่องอยู่เนาะ
เออ
ต้องการไปไหน
ถ้าไปได้คักตำแซ่บนะบ่
เขากินอยู่บ่เลยเขาแบ่งเอาอยู่บ่เลย
แบ่งเอาดูดิ
สงกรานต์เลย
ไผก็
ตัวไหนสงกรานต์
ไผก็อยู่ในหันไผในอยู่ในหันนะ บ่แซ่บ
มีสองคน
ฮัลโหลเครือข่ายดับเลย ใครในอยู่นะหัน
ดัง ผู้หญิงสองคนมา
อยู่เลย
หัวหน้าสงกรานต์อยู่หันบ่ อันนี้คือบ่กินเลย
กินแล้วคนจะ
ไม่กินเลยนะ
อืม
เบิดเลยเรา
เด้มึงเจ้าเด้
ยังเหลืออยู่นั่นหนึ่ง
อ่ะ
ดีโบ
นี่นาบ่มีเนาะ เป็นเงินกันเซอร์นั่งกินนี่
มีแต่เห็นเวีย
เอาเขาทั้งนำบนรถนี่ พาหันบ่
เออฮักเขามาอีก
มันก็มือเดียวแหล้วสามัคคี เฮาจะที่ใดมาพอกันก็มีบุญวาสนา
เนี่ย
เดี๋ยวจะไม่มือเพื่อนทอดมือนี่อีกเว้ย จากความดีไว้ที่กันแล้วกัน
เนาะ แม่ที่สร้างศัตรู
ในที่สร้างศัตรู มียังก็แลกเปลี่ยนกันนั่นแหละครับ
เด้นำไปที่เด้อถามหาได้เบิดได้
กินรถคนมีกระเพนมอยู่ กินรถอยู่ยัง
ยังบ่มีกินหั่นละใครยังบ่ได้กินกิน
ไปกินแล้วกินโต หึ เห็นไหมชัด
เออบ่ยากหรอก
เดี๋ยวถามหาไปที่บ่ได้มีได้ บ่ทอดเลยนะ
โอ้แซ่บเนาะ
เจ็บได้แล้วกันเนาะ
อืม
สุดยอดเลย
กินหลายคนมันก็แซ่บ
เราปะปัวลูกหัวปะเรา
บูฮูละ อือ โอ้เป็นน้ำปลาแดกของแซ่บเอามานี่แซ่บ ปลาแดกแซ่บ
เอากุ้งใช้ยังไง จงหน่อยหนึงเด้อจับปี
ที่ทุกเยี่ยมนะ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะแซบๆคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เทลงปลาเนาะว่าไงมีปลาน้อยๆปีกครับนี่ว่า
อืม
มีบ่เลย
น้องน้องเจ้าเด้ บ่ น้องเจ้าก็มีติ บ่ ฮัลโหล What you name?
งานหาย
เอาบ่แชทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยบอกเลย
เป็นไง
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ย
ว่า
ว้าวได้ไหม
กดหัวยิงไข่นี่
เฮ้ยเฮ้ยทำนี่ก็ดังเลยข่อย
จังเลย
บอกว่าก็ดังเลยนี่ก็ นี่ลบ
บ๊ายบาย